สำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้นะครับ ชุดการสอนนี้นะครับ ได้อย่างดีนะแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ แนะนำว่าให้ไปดูนะครับ ชุดการสอนของเราที่ชื่อว่า SketchUp Zero to Hero 88 ตอนก่อนนะครับ รับรองเลยนะครับ จะดูแล้วเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้คำว่า entity ก่อนนะครับโอ้โหในการถอดแปลงวัสดุเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รู้จักคำว่า entity แล้วเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ สำคัญมากนะ entity ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า attribute ซึ่ง attribute เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในคลิปต่อไปครับ entity ในโปรแกรม SketchUp นะครับ มันคืออะไรครับ เวลาเราคลิกขวาครับ ที่ชิ้นงานนะครับ อะไรก็ตามนะครับ ออกคำสั่ง entity info ครับ entity info ถ้าเราคลิกตรงนั้นแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ามันขึ้นคำอธิบายครับที่ entity info ครับบริเวณนี้ครับ แปลว่าชิ้นงานนั้นคือ entity ครับ ดังนั้นเองนะครับชิ้นงานตรงนี้ครับ มันคืออะไร เห็นไหมครับ โปรแกรมอธิบายไว้แล้วครับ มันคือ entity info ชิ้นงานที่เรียกว่า component เห็นไหมครับ นี่คือ entity component ครับ โอ้โห ง่ายมากๆอ่ะ เรามาดูกันดีครับ ผมมีสี่เหลี่ยม ผมมี เส้น polyline ผมมีวงกลม ผมมี polygon ผมมีเส้น arc นะครับ แล้วมาดูกันนะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็น entity ไหมครับ โอเค คลิกขวาครับ entity info หรือ entity information ครับ เห็นไหมครับว่านี่คือ curve ครับ entity ที่เรียกว่า curve ตรงนี้ครับ กดครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า edge ครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เรียกว่า circle ครับ entity circle แล้วก็นะครับ ตรงนี้คืออะไร นี่คือ arc ครับ ตรงนี้ครับ คืออะไรครับ polygon ครับ เข้าใจไหมครับ หน่วยต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราเรียกว่า entity ครับ ตรงนี้คืออะไรครับ คลิก ตรงนี้คือ face ครับ ดังนั้นเองนะครับ ใครก็ตามนะครับที่เริ่มต้นอยากจะคิด BOQ ในโปรแกรม SketchUp ครับ จะต้องเข้าใจนะว่าโปรแกรม SketchUp เนี่ยประกอบหน่วยย่อยเรียกว่า entity ครับ จริงๆ entity มีอีกมากมายเลยนะครับนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันรวมตัวกันนะครับ กลายเป็นโมเดลขึ้นมานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับนะเราต้องตรวจสอบเนาะ เพราะ entity นะครับมันเยอะนะครับ การเช็คข้อมูลต่างๆนะครับทำยังไงนะอย่างที่ว่าเราอยากรู้ว่า entity ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการคือนะครับให้เราไปที่คำสั่งครับ Windows Model Info Windows Model Info จากนั้นมาที่คำสั่ง Statistic ครับ และตรงนี้แหละครับนี่แหละสำคัญครับ เราสามารถเช็คจำนวน entity ได้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีอะไรบ้าง มี edges 149 เส้นนะครับ มี face 3 อัน เห็นไหมครับ มี component 1 ตัว มี tag 1 ตัว มี material 19 อัน ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับเนี่ยมันองค์ประกอบทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ครับ ซึ่ง Entity นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือหน่วยย่อยๆคือ edge นั่นแหละเข้าใจไหมครับทุกคน แต่มันอาจจะเรียกชื่อเป็นวงกลม arc บ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยองค์ประกอบสำคัญของมันครับก็คือ edge และ face ขอย้ำนะครับ มันคือ edge และ face เป็นหลักนะครับ เอาละครับดังนั้นเองเนี่ยนี่คือ basic นะครับ การที่เราอยากจะทำงานด้วยโปรแกรม SketchUp ครับ เราต้องเข้าใจว่า SketchUp ในเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเข้าใจหลักการของ Entity ก่อนนะครับ และ Entity ก็มีมากมายเลยครับ และที่สำคัญที่สุดครับก็คือเส้น Edge แล้วก็ Face ครับ